สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ ในกรณีที่ตัวเศษเท่ากัน ตัวเศษก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านบนของเส้นแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งกลางนะคะ เรามาดูที่รูปภาพกันก่อนนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ช่องนะคะ แล้วก็ระบายสีลงไปในช่องแรกกับช่องที่สองนะคะ ก็แสดงว่าระบายสีไปสองช่องจากหกช่องนั่นเอง เขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนหกนะคะ แล้วอีกหนึ่งภาพค่ะ ภาพนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสามช่องนะคะ ระบายด้วยสีส้มนะคะ ระบายไปทั้งหมดสองช่องนะคะ ดังนั้นส่วนที่ระบายสีนะคะ ก็จะเป็นสองส่วนจากสามส่วนนั่นเอง ก็จะเป็นเศษสองส่วนสามนะคะ ครูอยากให้นักเรียนดูที่รูปก่อนนะคะ อ่า นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะ ส่วนที่ระบายสีฟ้าและส่วนที่ระบายสีส้ม เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ส่วนไหนมีปริมาณที่มากกว่า อ่า ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่เป็นสีส้มนะคะ ก็จะมีปริมาณที่มากกว่าส่วนที่เป็นสีฟ้า ดังนั้น ส่วนที่เป็นสีส้มคือเศษสองส่วนสามนะคะ ก็เศษสองส่วนสามก็จะมากกว่าเศษสองส่วนหกด้วยนะคะ อ่า นะ เศษสองส่วนสามมาก แล้วก็เศษสองส่วนหกเนี่ยก็จะน้อยนะคะ เราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูปของการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเป็นเศษสองส่วนหกน้อยกว่าเศษสองส่วนสาม แล้วก็เปลี่ยนคำว่าน้อยกว่าให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายนะคะ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ เราลองไปดูกันอีกสักสองข้อนะคะ อ่ะ ภาพนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมที่ถูกแบ่งออกเป็นสองช่องนะคะ ทั้งสองช่องนั้นระบายสีทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีก็จะเป็นสองส่วนจากสองส่วน เป็นเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนสองนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แต่ว่าเราระบายด้วยสีเหลืองไปสองส่วน ก็คือสองส่วนจากสี่ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนสี่นะคะ เราลองเปรียบเทียบจากรูปภาพค่ะ เราเห็นสีอะไรมากกว่าคะ เราเห็นสีเหลืองหรือสีชมพูมากกว่ากันคะ สีชมพูนะคะ ดังนั้นสีชมพูมากกว่า สีชมพูแทนด้วยเศษสองส่วนสอง ก็เป็นเศษสองส่วนสองมากกว่าเศษสองส่วนสี่นั่นเองนะคะ อ่ารูปนี้ค่ะ ถูกแบ่งออกเป็น เก้า ช่องนะคะ เก้า ช่องนี้ระบายสีไป หนึ่ง ช่อง ก็จะเขียนแทนด้วยเศษส่วน เศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ แล้วอีกหนึ่งภาพค่ะ มีทั้งหมด สาม ช่องนะคะ ระบายสีไป หนึ่ง ช่องด้วยสีเขียวนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วนจาก สาม ส่วน ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม จากรูปภาพค่ะ สีไหนมีปริมาณมากกว่ากันคะ นักเรียนก็จะเห็นสีเขียวมีมากกว่า ดังนั้นสีเขียวเราแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ อ่า ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสามก็มากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่าเศษหนึ่งส่วนเก้าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ สังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อ่า นะคะ ดังนั้นเรามาสรุปกันนะคะว่าถ้าตัวเศษเท่ากันนักเรียนเห็นไหมตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนของเส้นแบ่งครึ่งนะคะ ตัวเศษเท่ากันเราจะต้องไปดูที่ตัวส่วนแล้วค่ะ ตัวส่วนฝั่งไหนมีค่าน้อย เศษส่วนจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากนะคะ จะตรงกันข้ามนะคะ อ่า อย่างเช่น สอง กับ สี่ เห็นไหม ตัวข้างบนของ สอง และ สี่ เนี่ยเป็น สอง เหมือนกันทั้งคู่เลย เราเรียกว่าตัวเศษเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนเป็น สอง ตัวส่วนเป็น สี่ สอง มากกว่า ก็กลายเป็น สอง มากกว่า สี่ ไปเลยนะคะ หรือว่าเราดูจากรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ อ่า ดังนั้นอันนี้จะแตกต่างจากกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ อันนี้ตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วน ส่วนฝั่งไหนน้อย ก็แสดงว่ามีค่ามากนะคะ อ่า เหมือนกันเห็นไหมคะ เก้า กับ สาม ตัวเศษเป็น หนึ่ง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาดูที่ตัวส่วน ส่วนฝั่งไหนน้อยก็แสดงว่ามาก ส่วนฝั่งไหนมากก็แสดงว่าน้อยนะคะ จะสลับกันนะคะ งั้นเรามาดูกันต่อนะคะ อ่ะ คราวนี้ครูให้ สาม จำนวนเลย เศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนเจ็ด และเศษหนึ่งส่วนห้า นักเรียนรู้ไหมว่าจำนวนใดมีค่ามากที่สุด หรือจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ให้เราสังเกตนะคะ จะเห็นว่าตัวเศษเป็น หนึ่ง หมดเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง หมดเลย อย่างนี้เรียกว่าตัวเศษเท่ากัน ดังนั้นถ้าตัวเศษเท่ากันให้ลงมาดูที่ตัวส่วน ส่วนเป็น สาม เป็น เจ็ด เป็น ห้า เขาบอกว่าถ้าตัวส่วนมีค่าน้อย แสดงว่าจำนวนนั้นเนี่ย เศษส่วนนั้นเนี่ยจะมีค่ามาก เพราะฉะนั้นใครมากที่สุดคะณตอนนี้ อ่า เศษหนึ่งส่วนสามก็จะมีค่ามากที่สุด นะคะ ตามมาด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าและจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็ตามที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เศษเท่ากัน ส่วนอันไหนน้อยก็แสดงว่าตัวนั้นมาก ส่วนอันไหนมากก็แสดงว่าตัวนั้นน่ะน้อยนะคะ หรือเรียงจากน้อยไปหามาก นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เศษห้าส่วนแปด เศษห้าส่วนหก เศษห้าส่วนสิบ นักเรียนสังเกตสิคะ ตัวข้างบนเท่ากัน หรือว่าตัวที่อยู่ข้างล่างเท่ากันคะ อาจจะเห็นว่าเป็นตัวที่อยู่ข้างบนก็คือตัวเศษนั่นเอง ตัวเศษเท่ากันให้มาดูตัวส่วนนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเราต้องเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ข้างล่าง นั่นหมายความว่าเลขตัวไหนมาก เลขจำนวนนั้นจะน้อยนะคะ เห็นเลขมากแสดงว่าจะน้อย เห็นเลขน้อยแสดงว่าจะมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรียงจากมากไปหาน้อย ก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนหก เศษห้าส่วนแปด และเศษห้าส่วนสิบ และในทางกลับกันถ้าเรียงจากน้อยไปหามากก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสิบน้อยที่สุดนะคะ แล้วเรียงไปเป็นเศษห้าส่วนแปด และเศษห้าส่วนหกมากที่สุดนั่นเองนะคะอ่าเรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเปรียบเทียบแล้วก็การเรียงลำดับเศษส่วนกรณีที่ตัวเศษเท่ากันนะคะอ่าก็จะได้ว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ให้เราดูว่าตัวเศษเท่ากัน ดูตัวส่วน ส่วนของจำนวนไหนเป็นตัวเลขมากๆ แสดงว่าจำนวนนั้นจะน้อย แต่ส่วนของจำนวนไหนเป็นตัวเลขน้อยๆนะคะ แสดงว่าจำนวนนั้นจะมาก เช่นเดียวกันกับการเรียงลำดับนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบได้แล้วนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าจำนวนใดมากที่สุด หรือจำนวนใดน้อยที่สุด เราก็นำจำนวนเหล่านั้นมาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะอ่าถ้ายังสับสนนะคะแนะนำว่าลองย้อนกลับไปดูในตัวอย่างแรกๆอีกหนึ่งรอบนะคะ หรือว่าดูคลิปนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบทั้งหมดเลยนะคะ เราน่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอ่าแล้วก็ฝึกฝนทบทวนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันค่ะ